กบฏฮูตีเป็นใครกันแน่ถึงทำโดนัลด์ทรัมป์โกรธเกรี้ยวขนาดนี้ ถึงเหล่ากบฏฮูตีเวลาของพวกแกหมดแล้ว เลิกโจมตีเสียทีหากไม่หยุดนรกจะโถมใส่อย่างที่พวกแกไม่เคยเจอมาก่อน กบฏฮูตี อิหร่าน สมรภูมิปลดแอกทะเลแดงเกี่ยวข้องกันอย่างไร เรามาเริ่มจากกลุ่มฮูตีเป็นใครกันแน่ กลุ่มฮูตีคือใคร ก่อนจะเป็นกบฏ ฮูตีคือครอบครัวเล็กๆทางตอนเหนือสุดของเยเมนที่ก่อตั้งขบวนการทางศาสนาขึ้นมาช่วงปี 1990 ครอบครัวนี้ต้องการฟื้นคืนนิกายย่อยชัยดีของนิกายชีอะห์ที่เคยปกครองเยเมนมาก่อน กลายเป็นความขัดแย้งและการต่อสู้กับรัฐบาลเยเมนเรื่อยมา แต่ที่ฮูตีกลายเป็นขุมพลังสะเทือนโลกได้ถึงระดับนี้มาจากชายคนนี้คืออับดุลมาลิกอัลฮูตีผู้นำกลุ่มฮูตี เขาทำให้ทุกวันนี้ฮูตีมีกองกำลังหลายหมื่นคน อาวุธยุทโธปกรณ์มากมาย รวมถึงโดรนและขีปนาวุธ ซึ่งสหรัฐชี้ว่าอาวุธเหล่านี้มาจากอิหร่าน
Well, the Houthis are a rebel movement operating out of the north of Yemen. They've been around for the last 20 years or so, but they really gained prominence in 2015 when they took over power in Sana'a, the capital of Yemen. And they've been the de facto government since that time, controlling about 80% of the Yemeni population.
ฮูตีผู้ปกครองเยเมน เมื่อฮูตียึดครองภาคเหนือรวมถึงกรุงซานาของเยเมนได้ ชื่อกบฏฮูตีที่นานาชาติไม่รับรองก็กลายเป็นขุมพลังในภูมิภาคอย่างเลี่ยงไม่ได้ และมีบทบาทในสงครามหลายจุดทั้งอิสราเอล กาซา รวมถึงความขัดแย้งและสู้รบกับซาอุดิอาระเบีย แต่ที่กระทบกับการค้าโลกอย่างรุนแรงเมื่อฮูตีประกาศโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดง เส้นทางเดินเรือที่คึกคักที่สุดในโลก
Since October 7th, 2023, they declared their intent to attack ships in the Red Sea and the Gulf of Aden. And since November 2023, then they've been attacking commercial ships in relatively large numbers. More than 300 ships were being attacked between November 23 and December 2024.
ทำไมถึงโจมตีเรือในทะเลแดง ฮูตีทำไปเพื่อสนับสนุนปาเลสไตน์ในกาซา อ้างว่าเรือสินค้าเหล่านี้เชื่อมโยงกับอิสราเอล ฮูตีโจมตีเรือหลายร้อยลำในเวลาปีกว่าๆ ทั้งในอ่าวเอเดน ทะเลทรายอาระเบียน มหาสมุทรอินเดียน และทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จนสะเทือนการค้าโลก บริษัทมากมายต้องเปลี่ยนเส้นทางเลี่ยงออกห่างทะเลแดงทำให้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น ราคาสินค้าก็พุ่งสูงขึ้นไปด้วย ช่วงที่สงครามอิสราเอลฮามาสเริ่มคลี่คลายลง จากข้อยุติหยุดยิง กลุ่มฮูตีก็เริ่มสงบลงโจมตีเรือสินค้าน้อยลง จนกระทั่ง 12 มีนาคม กลุ่มฮูตีประกาศกลับมาโจมตีเรือสินค้าใหม่อีกครั้ง นั่นทำให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศถล่มฮูตีเพื่อปลดแอกทะเลแดง อนาคตจะเป็นอย่างไร กบฏฮูตีประกาศตอบโต้กลับสหรัฐ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่าฮูตีจะโจมตีเรือรบของสหรัฐมากขึ้นไปอีก คำถามคือระยะยาวจะเป็นอย่างไร แม้การโจมตีทางอากาศของสหรัฐจะสร้างความเสียหายรุนแรง แต่ก็คงยับยั้งไม่ให้กลุ่มฮูตีโจมตีเรือสินค้าในทะเลแดงได้ไม่หมด เพราะสุดท้ายมาตรการเด็ดขาดและได้ผลที่สุดคือการส่งทหารบุกโจมตีและกวาดล้างฮูตีภาคพื้นดิน ซึ่งนั่นน่าจะไม่ใช่สิ่งที่ชาวอเมริกันต้องการ